To truly cherish the things that are important to you, you must first discard those that have outlived their purpose. To throw away what you no longer need is neither wasteful nor shameful. ในการรักษาสิ่งที่สำคัญสำหรับชีวิตอย่างแท้จริง ก่อนอื่นท่านต้องละทิ้งสิ่งที่อยู่นานเกินกว่าจุดประสงค์ของพวกเขา ท่านเพียงต้องละทิ้งสิ่งที่ท่านไม่ต้องการ และนั่นไม่ใช่เรื่องสิ้นเปลืองหรือน่าละอายแต่อย่างใด คุณผู้ฟังคิดว่าบ้านที่เป็นระเบียบมีผลกับจิตใจของเราขนาดไหนครับ หรือคุณผู้ฟังเคยรู้สึกว่าจิตใจของเราว้าวุ่นมากเลยในช่วงเวลาที่บ้านรกหรือแม้แต่โต๊ะทำงานของท่านรก คุณผู้ฟังเคยรู้สึกหงุดหงิดกับสถานการณ์แบบนั้นไหมครับ และใน podcast episode นี้ครับผมจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านมาเรียนรู้เกี่ยวกับปรัชญาของการจัดระเบียบบ้านสู่การบริหารชีวิตจากคุณมาริเอะคอนโด ครับ
You are listening to The Library Podcast on The Philosophy.
สวัสดีคุณผู้ฟังกันอีกครั้งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Library Podcast ในช่วง The Philosophy ครับ ใน episode นี้ผมจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านมาเรียนรู้เกี่ยวกับปรัชญาของการจัดบ้านครับ ใน episode นี้ผ่อนคลายครับเนื้อหาไม่เครียดเลย ก่อนอื่นตอนแรกผมก็ตัดสินใจว่าผมจะเอาเนื้อหาของคุณมาริเอะคอนโดไปไว้ในรายการไหนดี พอผมพยายามวิเคราะห์ถึงปรัชญาของการจัดบ้าน ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของปรัชญาด้วย เพราะว่าการมีบ้านที่อยู่อาศัยที่เป็นระเบียบมันส่งผลกับจิตใจของเรา หรือแม้แต่โต๊ะทำงานที่เป็นระเบียบครับ ก็มีผลกับผลงานที่เราจะสร้างมันออกมา จิตใจกับความเป็นระเบียบในโลกภายนอกกับภายในเชื่อมโยงถึงกันครับ ผมเลยเอามาไว้ในรายการของ The Philosophy จริงๆ ผมเองก็มีโอกาสได้อ่านหนังสือของคุณมาริเอะคอนโดในช่วงประมาณ สามถึงสี่ ปีที่แล้ว ผมค่อนข้างมั่นใจว่าคุณผู้ฟังหลายท่านเองก็เคยได้ยินเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการจัดบ้านจากผู้หญิงคนนี้ เราจะมาดูกันว่าที่มาที่ไปของการจัดบ้านทำไมผู้คนเกือบทั้งโลกถึงสนใจกันมากขึ้นครับ ในทศวรรษหลังจากที่คุณมาริเอะคอนโดเปิดตัวหนังสือของเธอครับ The Life Changing Magic of Tidying Up ชีวิตดีขึ้นทุกๆด้านด้วยการจัดบ้านแค่ครั้งเดียว ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านเคยได้ยินชื่อหนังสือเล่มนี้ เธอได้รับความนิยมอย่างมากครับ หลังจากที่คุณมาริเอะคอนโดได้ขยายอิทธิพลให้คนเห็นความสำคัญของการจัดบ้านมากขึ้น หลังจากนั้นครับ คุณมาริเอะคอนโดได้เขียนหนังสือและติดอันดับหนังสือขายดีทั้งในญี่ปุ่นและอีกหลายๆประเทศ จนนิตยสารไทม์ยกให้เธอเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่มีอิทธิพลของโลกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ ซึ่งผมต้องบอกก่อนว่านี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับ ที่ผู้หญิงคนหนึ่งสามารถมีอิทธิพลกับคนทั้งโลก และสามารถทำให้คนทั้งโลกหันมาใส่ใจในเรื่องของการจัดบ้านกันมากขึ้น เป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดา ซึ่ง คุณ Marie Kondo บอกเลยว่าเก่งมากครับ และหลังจากนั้นครับ Netflix ก็ได้เอาเรื่องราวของการจัดบ้านของคุณ Marie Kondo ไปลงเป็นซีรีส์ในชื่อว่า Sparking Joy ครับ เธอได้อธิบายว่าวิธีการของเธอไม่ใช่แค่การจัดระเบียบที่อยู่อาศัยเท่านั้น แต่มันคือการบริหารชีวิตจัดระเบียบ และมันจะทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น มีความสมดุลมากขึ้น ดังนั้นในวันนี้ครับ ผมจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านมาบริหารชีวิตผ่านปรัชญาการจัดระเบียบบ้านกัน บทเรียนที่หนึ่งที่เขาให้ความสำคัญก่อนเลยก็คือ cleanse your home's energy by greeting your space ทำความสะอาดพลังงานในบ้านของคุณโดยการทักทายพื้นที่ของคุณครับ นี่คือสิ่งแรกที่เราจะมาเรียนรู้กับปรัชญานี้กัน คุณ Marie Kondo เขาให้ความสำคัญในการมีปฏิสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือสิ่งของที่คุณมีครับ เดี๋ยวข้อนี้ผมจะอธิบายให้ฟัง หากคุณผู้ฟังมีโอกาสได้ดูวัฒนธรรมของคนประเทศญี่ปุ่น ทุกๆ ครั้งที่เขาจะออกจากบ้านหรือกลับมาบ้าน เขาจะมีคำพูดทักทายบ้านของตัวเองเสมอต่อให้เขาจะอยู่คนเดียวก็ตาม เวลาออกจากบ้านก็จะเป็นอิเทกิมัสเวลากลับถึงบ้านก็จะเป็นทาไดมะใช่ไหมครับ น่าจะเป็นคำที่คุณผู้ฟังหลายท่านคุ้นหูกันดี ลึกๆแล้วเรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงทำกิจวัตรนี้ แล้วกิจวัตรนี้มีปรัชญาอะไรแฝงอยู่ ผมชอบตรงนี้มากสำหรับมนุษย์คนหนึ่งครับ บ้านถือเป็นสถานที่ที่เดียวที่เราสามารถควบคุมทุกอย่างได้ มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ผูกพันกับที่อยู่อาศัย เวลาคนคนหนึ่งต้องไปที่ห่างไกลบ้านก็จะเจออาการ homesick อันนี้จริงครับ ตอนผมไปต่างประเทศที่ญี่ปุ่น ผมแค่ไปประมาณ ห้า วัน ผมรู้สึก homesick แล้ว ผมอาจจะอธิบายสั้นๆว่ารู้สึกคิดถึงบ้านจับใจครับ ดังนั้นในชีววิทยาของเราบ้านคือที่ที่เราผูกพันมากกว่าสถานที่ใดๆครับ ซึ่งคุณมาริเอะคอนโดเขาก็ได้อธิบายว่าการทักทายบ้านของชาวญี่ปุ่นเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกซาบซึ้งกับสิ่งที่มี และได้มีปฏิสัมพันธ์กับบ้านของพวกเขา และในการจัดระเบียบบ้านครับ ในปรัชญาของคุณมาริเอะเขาได้แนะนำว่าบ้านของคุณควรเป็นสถานที่ที่คุณรู้สึกสงบและผ่อนคลาย การรับรู้สิ่งนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับการทำความสะอาดบ้านครับ ก่อนที่เราจะจัดบ้าน ลองขอบคุณ ลองมีปฏิสัมพันธ์กับบ้านของคุณก่อน ลองคิดดูว่าถ้าวันนี้ไม่มีบ้าน คุณจะรู้สึกอย่างไร ถ้าหากฝนตกมาแล้วไม่มีหลังคาคอยกันฝน คุณจะรู้สึกอย่างไร ซึ่งตรงนี้แหละครับ เราจะรู้สึกซาบซึ้งกับที่อยู่อาศัยของเรามากขึ้น ฉะนั้นครับ คุณมาเรียคอนโดเขาจึงได้แนะนำว่าเมื่อคุณรู้สึกสบายใจกับที่อยู่อาศัยของคุณ คุณสามารถพูดคำทักทายเพื่อสร้างพลังงานบวกให้กับพื้นที่ได้ สวัสดีพื้นที่ของฉัน ขอบคุณสำหรับการให้ที่อยู่อันสุขสบาย และเราหวังว่าคุณจะยังช่วยให้เรามีความสุขในอนาคต อันนี้เป็นประโยคที่คุณมาริเอะเขาได้ยกตัวอย่างมาครับ เรามาดูบทเรียนหรือปรัชญาข้อที่สองกัน If you show gratitude, you will find contentment. หากคุณแสดงความขอบคุณ คุณจะพบกับความพึงพอใจครับ ในช่วงเวลาที่ผมได้อ่านหนังสือของคุณมาริเอะเขาพูดถึงเรื่องนี้บ่อยมากคือการขอบคุณกับสิ่งที่คุณมี ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามครับ ซึ่งตรงนี้คุณคอนโดเขาเชื่อว่าการแสดงความขอบคุณเป็นหนทางสำคัญในการชำระพลังงานในชีวิตของเรา ผมมีโอกาสได้ฟังนักจิตวิทยาท่านหนึ่งครับ เขาพูดไว้ดีมาก หากเราอยากมีความทุกข์ตั้งแต่ตอนนี้เลย เราก็แค่เอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่น แต่ถ้าหากเราอยากมีความสุขตั้งแต่ตอนนี้เลย แสดงความขอบคุณกับสิ่งที่มีดูสิ แล้วคุณจะมีความสุข ผมชอบบทเรียนนี้มาก เพราะท้ายที่สุดแล้วเพียงแค่การขอบคุณกับสิ่งที่คุณมี คุณผู้ฟังสามารถทำได้กับทุกอย่างที่คุณมีเลย กิจวัตรนี้จะสอนให้เรามีความสุขกับการอยู่กับปัจจุบัน คุณจะพึงพอใจ และคุณจะพบกับความสุข ซึ่งความสุขหรือความสำเร็จเล็กๆนี้ มันเอาไปต่อยอดกับความสำเร็จที่ใหญ่กว่าได้ การขอบคุณช่วยให้เรารู้สึกชื่นชมไม่เพียงสิ่งที่จำเป็นเท่านั้น แต่เป็นสิ่งที่มีความหมายในชีวิตของเราด้วย มีการศึกษาหนึ่งครับที่เผยแพร่ในวารสาร Journal of Personality เขาบอกว่า บุคคลที่แสดงความขอบคุณในสิ่งที่เขามีหรือประสบการณ์ของเขาอย่างสม่ำเสมอ เขาจะมีความสุขมากขึ้น อันนี้แน่นอนครับ มีอารมณ์บวกมากขึ้น พึงพอใจกับชีวิตมากขึ้น และมีแนวโน้มที่จะมีพฤติกรรมที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้น ผมเองในประสบการณ์ส่วนตัวของผมก็คือในช่วงเวลาที่เราแสดงความขอบคุณกับสิ่งที่มี ไม่ได้ใช้เงินสักบาทเลยครับ แต่รู้สึกมีความสุขมากเลย ผมพาคุณผู้ฟังมาที่ปรัชญาข้อที่สามครับ Tidying up clears your mind การจัดระเบียบบ้าน การจัดระเบียบสิ่งรอบตัว ส่งผลทำให้จิตใจของเราปลอดโปร่ง ในตอนที่สองของซีรีส์ Netflix ครับ คุณมาริเอะคอนโดเขาช่วยเจ้าของร้านคาเฟ่ที่เป็นโรคสมาธิสั้น ช่วยจัดบ้าน ช่วยจัดพื้นที่ในการทำงาน ซึ่งเจ้าของคาเฟ่คนนี้เป็นโรคสมาธิสั้นนะครับ เรามาดูกันว่าหลังจากที่เจ้าของร้านกาแฟคนนี้ได้จัดบ้าน สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขา มันเกิดอะไรขึ้น เจ้าของร้านกาแฟครับ หลังจากที่เขาได้จัดบ้าน เขารู้สึกว่าอาการออทิสติกของเขามัน drop ลง เธอได้พูดว่าในฐานะที่เธอเป็นคนที่มีอาการออทิสติก เธอเห็นว่าความยุ่งเหยิงและการจัดระเบียบส่งผลต่อชีวิต มันทำให้เธอมีที่ว่างในสมองมากขึ้น เธอจะมีสมาธิ และเธอรู้สึกว่าเธออยู่กับปัจจุบันมากขึ้น นี่คือคำพูดจากคนที่เป็นโรคออทิสติกนะครับ ทีนี้ผมจะให้คุณผู้ฟังลองสังเกตบ้านหรือที่อยู่อาศัยของคุณ ผมเคยคิดเล่นตอนเด็กๆครับว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่าที่บ้านของเราหรือระเบียบสิ่งแวดล้อมรอบตัวของเรา คือภาพสะท้อนจิตใจของเรา ถ้าบ้านหรือโต๊ะทำงานของเรารก นั่นหมายความว่าจิตใจของเรากำลังรกอยู่ คุณผู้ฟังว่ามันเป็นไปได้ไหมครับ และคำตอบจากที่ผมได้เรียนรู้จากคุณมาริเอะคอนโดก็คือ มันมีโอกาสใช่สูงมาก ความเป็นระเบียบและความสะอาดในบ้านคือภาพสะท้อนจิตใจของเรา หลังจากนี้จะเป็นเทคนิคในการจัดบ้านของคุณมาริเอะคอนโดครับ ในช่วง สาม ข้อแรกผมได้พูดแล้วว่าทำไมการจัดบ้านถึงสำคัญ เพราะอะไรการจัดระเบียบบ้านหรือการจัดระเบียบสิ่งแวดล้อมรอบตัวมีผลกับจิตใจมากกว่าที่เราคิด เรามาดูกันว่าถ้าเป็นเทคนิคในการจัดบ้านล่ะ คุณมาริเอะคอนโดเขาแนะนำว่าอะไรบ้าง บทเรียนข้อที่ สี่ ครับ Store things vertically to maximize space and minimize waste เก็บของแนวตั้งเพื่อให้ใช้พื้นที่ได้มากขึ้น และลดการสูญเสียพื้นที่ครับ ผมว่าคำแนะนำนี้เป็นคำแนะนำที่ค่อนข้างเรียบง่ายครับ แต่ผมว่าการเก็บของในแนวตั้ง มันทำให้ประหยัดพื้นที่มากจริง ๆ และมันมีปรัชญาบางอย่างแฝงอยู่ สำหรับคุณมาริเอะคอนโดครับ สิ่งนี้เป็นเทคนิคที่เจ้าของร้านแฟชั่นระดับโลกจากแอนนาเดลรัสโซใช้กับตู้ของเธอในตอนที่คุณมาริเอะคอนโดได้ไปเยี่ยมเยียนสำหรับคุณมาริเอะคอนโดเขาได้อธิบายว่าการเก็บของแนวตั้งช่วยให้เราใช้พื้นที่ได้มากขึ้น ลดการสูญเสียพื้นที่ และยังช่วยให้เรามองเห็นของต่างๆ ได้อย่างชัดเจน และของที่เรามีก็จะมีประโยชน์มากขึ้น เพราะเรามองเห็นของเหล่านั้น เทคนิคนี้ยังช่วยการหาของที่ต้องการง่ายขึ้น มัน save เวลา มัน save พลังงาน คุณจะได้มีเวลาเอาไปคิดเรื่องที่สำคัญกว่า เทคนิคในการจัดบ้านข้อต่อไปครับ ปรัชญาข้อที่ ห้า Sort things by category and material เรียงสิ่งของตามหมวดหมู่และวัสดุครับสำหรับข้อนี้ครับเป็นสิ่งที่คุณมาริเอะเขาให้ความสำคัญค่อนข้างสูงก็คือ การเก็บของพยายามแบ่งหมวดหมู่ไว้ เช่น เสื้อผ้าถุงเท้า หรือจะเป็นของใช้ ถ้าเราสามารถจัดหมวดหมู่ครับ ซึ่งไม่จำเป็นต้อง strict ขนาดนั้น คุณผู้ฟังสามารถแยกประเภทหมวดหมู่เนี่ยตามใจชอบได้เลย เพียงแต่ว่าเมื่อคุณจัดไปแล้วพยายามแบ่งหมวดหมู่ เพราะไม่ฉะนั้นมันจะมั่วครับสำหรับคุณมาริเอะคอนโดเขาได้แนะนำไว้ว่า การเก็บสิ่งที่คล้ายๆกันไว้ด้วยกัน จะทำให้คุณสามารถค้นหาสิ่งของได้ง่ายขึ้น และที่สำคัญคุณไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่เพราะคุณหาสิ่งของเจอ บทเรียนข้อที่ หก ครับ The method leaves room for the important stuff การทำให้เหลือพื้นที่ว่างสำหรับสิ่งที่สำคัญ คุณมาริเอะเขาได้แนะนำไว้ว่าทุกๆ ครั้งที่เราจัดบ้าน เราจัดเพื่อที่จะให้มีพื้นที่ว่างสำหรับสิ่งที่สำคัญ เขาได้บอกไว้ว่าการจัดระเบียบไม่ใช่แค่การสร้างพื้นที่ในบ้านของเรา แต่มันคือการสร้างพื้นที่ ในแต่ละวันครับ สมมุตินะครับ คุณผู้ฟังจะทำงาน ลองเริ่มต้นจัดโต๊ะทำงานก่อน เพราะถ้าโต๊ะทำงานของคุณเป็นระเบียบ เราจะสามารถทำผลงานที่มีคุณภาพมากขึ้นได้ มันส่งผลเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน และนี่แหละครับคือสิ่งที่คุณมาริเอะคอนโดเขาพยายามเน้นย้ำ และอีกบทเรียนหนึ่งครับที่คล้ายกันก็คือหนังสือ Make Your Bed คุณผู้ฟังยังจำหนังสือ Make Your Bed ของคุณแม็กราเรนได้ไหมครับ ก็คือ เก็บที่นอนก่อนจะออกไปเปลี่ยนแปลงโลก ความสำเร็จเล็ก ๆ ที่เราไม่รู้สึกว่ามันจะส่งต่อกับความสำเร็จอื่นเนี่ย จริง ๆ แล้วมันมีอิทธิพลกว่าที่เราคิด การเริ่มต้นเก็บที่นอนมันคือความสำเร็จมันคือชัยชนะเล็ก ๆ คุณจะรู้สึกว่าคุณทำบางสิ่งบางอย่างสำเร็จ และที่สำคัญก็คือการเก็บที่นอนคือชัยชนะแรกที่คุณสามารถเริ่มต้นได้เลย ซึ่งมันเชื่อมโยงกับสิ่งที่คุณมาริเอะได้บอกก็คือ การเริ่มต้นจัดระเบียบสิ่งแวดล้อมรอบตัวเล็ก ๆ น้อยๆ มันอาจจะส่งผลต่อจิตใจและความสำเร็จที่จะตามมา ซึ่งบางทีเราก็คาดไม่ถึงครับ บทเรียนข้อที่ เจ็ด ครับ understanding what sparks joy is key ทำความเข้าใจว่าอะไรคือกุญแจสำคัญที่จุดประกายความสุข มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ ถ้าคุณผู้ฟังมีโอกาสได้เรียนรู้จากคุณมาริเอะคอนโดแบบจริงๆจังๆผมบอกเลยว่า คุณผู้ฟังจะทิ้งของไปเยอะมาก ของหลายอย่างในบ้านคุณจะไปอยู่ในถังขยะเยอะมากๆครับ อันนี้คือผมโดนกับตัวเลย คุณมาริเอะคอนโดเขาได้แนะนำว่าการทิ้งของก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะหลายครั้งเราเก็บสิ่งที่ไม่จำเป็นมากจนเกินไป คุณมาริเอะคอนโดเขาก็จึงได้แนะนำว่าหากคุณไม่รู้ว่าคุณจะทิ้งของอะไรเนี่ย ลองหยิบของชิ้นนั้นมา แล้วก็คุยกับตัวเองดูว่า เจ้าสิ่งของชิ้นนี้มันทำให้คุณรู้สึก spark joy หรือเปล่า มันทำให้คุณรู้สึกมีความสุขกว่าของชิ้นอื่นๆหรือเปล่า ผมก็อธิบายเป็นภาษาไทยไม่ถูก ซึ่งสำหรับคุณมาริเอะเขาได้แนะนำว่าหากสิ่งของชิ้นไหนจุดประกายความสุขให้กับท่านได้ ให้เก็บชิ้นนั้นไว้ แต่หากชิ้นไหนที่ท่านไม่รู้สึกถึงการ sparking joy นั้น ก็ให้ตัดสินใจทิ้งไป ก่อนจะทิ้งอย่าลืมที่จะกล่าวขอบคุณสิ่งของชิ้นนั้นก่อน นี่คือสิ่งที่สำคัญมากครับ ก่อนที่จะทิ้งของใดๆ ครั้งหนึ่งของชิ้นนั้นเคยมีประโยชน์กับเรา เคยให้ความรู้สึกดีๆกับเรา ดังนั้นก่อนที่จะทิ้งของอะไรไปก็ตาม กล่าวขอบคุณเขาก่อน กล่าวขอบคุณในใจก็ได้ครับ หากท่านรู้สึกแปลกๆ หากเป็นเสื้อผ้าก็กล่าวขอบคุณที่ทำให้รู้ว่าเราไม่ชอบเสื้อผ้าสไตล์นี้ วิธีการนี้จะทำให้เราไม่รู้สึกผิดเวลาที่จะทิ้งของครับ คุณจะสามารถตัดสินใจทิ้งไปได้ง่ายขึ้น และผมค่อนข้างมั่นใจว่าคุณจะทิ้งของไปเยอะมาก การฝึกทำความเข้าใจว่าอะไรที่ sparking joy หรือจุดประกายความสุข มันคือการตัดสินใจในเชิงบวกว่าสิ่งใดควรเก็บไว้ และสิ่งไหนที่มันอาจจะหมดความสำคัญแล้ว เราก็แค่ทิ้งมันไป ผมมองว่าการจัดระเบียบหนึ่งที่สำคัญก็คือการรู้ว่าสิ่งไหนที่ควรจะทิ้งไปบ้าง เพราะถ้าเก็บเยอะเกินไป ต่อให้คุณจะจัดแบบไหนคุณก็รู้สึกว่าของมันเยอะเกินไป คุณอาจจะรู้สึกฟุ้งซ่านอยู่ดี นี่คือสิ่งที่ผมเองก็รู้สึกกับตัว ท้ายที่สุดแล้วครับ การเรียนรู้จากสิ่งที่คุณทิ้งไป มันคือการกระทำที่ติดตัวเหมือนการฝึกขอบคุณทุกวัน ที่สำคัญคือเหมือนคุณได้ฝึกจิตใจให้มองว่าท้ายที่สุดแล้วของทุกอย่างในชีวิตล้วนแล้วเคยมีประโยชน์กับเราเสมอครับ มันเป็นเรื่องของปรัชญาทั้งนั้นเลย นี่ก็เป็นบทเรียนจากปรัชญาของคุณ Marie Kondo นะครับ ผมเองก็มีโอกาสได้เรียนรู้ปรัชญานี้ตั้งแต่ช่วงวัยรุ่นประมาณ สี่ถึงห้า ปีที่แล้ว ผมรู้สึกว่าความสำคัญของการจัดระเบียบบ้านมันสำคัญกว่าที่เราคิด เพราะมันมีอิทธิพลที่มันเชื่อมโยงกับจิตใจ ผมอาจจะบอกคุณผู้ฟังทุกท่านได้เลยว่า สภาพแวดล้อมในบ้านความเป็นระเบียบในบ้านของเรา สิ่งเหล่านั้นคือภาพสะท้อนจิตใจของเราครับ มันสะท้อนว่าจิตใจของเราตอนนั้นเป็นอย่างไร ทีนี้ผมเลยอยากให้คุณผู้ฟังลองมองสภาพแวดล้อมของคุณรอบตัวดูครับ ถ้าตอนนี้สภาพแวดล้อมรอบตัวของคุณกำลังรกอยู่ นั่นหมายความว่าจิตใจของคุณก็ยังไม่ได้เป็นระเบียบเช่นกัน แต่ถ้ารอบตัวของคุณเนี่ยโหจัดระเบียบดีมากเลย บ้านสะอาด หรือแม้แต่โต๊ะทำงานของท่านก็รู้สึกว่ามีการจัดระเบียบที่ดี นั่นหมายความว่าจิตใจของท่านในตอนนี้เป็นระเบียบเช่นกันครับ และถ้าหากคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้ขอบคุณและเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกัน หากคุณผู้ฟังอยากใช้เวลาเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้ครับ คุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือมาอ่านได้จาก The Library Shop นะครับ หนังสือทุกเล่มในร้านคือหนังสือที่พวกเราคัดเลือกมาให้ และอยากให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้อ่านสักครั้งในชีวิต เพราะการเรียนรู้จะทำให้ท่านเข้าถึงอิสรภาพจากข้อจำกัดของชีวิตครับ หรือถ้าคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้ผ่านการฟังครับ คุณผู้ฟังสามารถฟัง Audio Book ภาษาต่างประเทศและภาษาไทยในแอปพลิเคชัน Storytel ในราคาส่วนลดครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเช่นกัน ในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library ตัวผมเองขอลาไปก่อน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับ สวัสดีครับ